ดูเอาอีกอะ
นี้นะครับ
เหี้ยแม่งมึนจัดเหี้ยเดี๋ยวพาดูไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมันเจ็บอะไรบ้างมาดูไม่ได้หีมึนจัด
เจ็บเลยเฮียไอสัตว์กวนตีนกูไงเฮียช้อนหน้าเอาให้ไอสัตว์
ก็รู้ดิกระแสกำลังมาถ่ายเลยเนี่ยวิดีโอนี้ก็ขึ้น
ใช่เหรอ วิดีโออะไร
วิดีโอเนี่ย
เต็มคาราเบล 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 เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล เต็มคาราเบล
โดนดูมึงโดนมึงดู มึงโดน มึงว่ามึงว่าโดนไหม
หมูถูกเขียน
มึงว่าโดนไหม
โดน
ว่าโดน
ที่เหลือแค่ระหว่างวันว่างๆพบปะทะรัชดาสอพยัคฆ์อรุณ
ไอ้บอสโดนแน่นอน ไอ้เบิร์ด
แม่ลีลาแบบนี้ลงมวยรอได้เลยครับอาชาเอิงเอยอาชาเอิงเอย
แกขอโทษเขาดีๆดิ
มาเต็มครับมาเต็มครับเต็มครับเต็ม
ไอ้ลูกน้องกูไปไหนหมดไอ้สัตว์ เฮียมาตรงนี้ดิมาอยู่ฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ดูเยอะๆหน่อยสัตว์ อยู่ข้างหลังกูจะดูเยอะๆ
อ้าวไหนลูกน้อง
สามแล้วเชิญครับ
แม่ย้ายหมดเลยจัด
ลำสามกำลังจะวิ่งรถแรกกำลังจะเริ่ม
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยมันมึนที่หมายเนาะ
รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ
โคตรเลย
โคตรมึนเลยสัตว์
วันนี้วันว่างๆมาในมุมสีน้ำเหลือง
มึงว่ามันมึนไหม
รัชดา
ไอ้เต้ย มึงว่าไอ้เบิร์ดมึนไหม มึนจัดเนาะไอ้เหี้ย
ขอบคุณดีเจด้วยครับ
เพลงมวยมาด้วยเนี่ย
เหมือนก็เปิดเพลงเข้ากับบรรยากาศจริงๆนะครับ ไอ้เบิร์ดเอ้ย มอบซะดีๆมึงวันนี้
ไอ้เหี้ยแม่งไวว่ะ
วิ่งไหวด้วย
เออแม่งไวว่ะ
ไอ้ผ้าไปเช็ด
แม่งโคตรเป็นงานเลยใส่นันยางสีขาวมาด้วยที่ผาย
ไอ้เหี้ยแม่งมึนที่หายเนาะ
แม่เด็กเหี้ยโคตรมึนเลย
มึนที่หาย
เอ้า พี่เจมส์เดี๋ยวพี่เจมส์นะ
ไอ้ไม้ไม้อยู่ไหนเมื่อกี้มาดิ ตีแม่งไอ้เหี้ยนี่
แล้วคันชมพูอ่ะ คันชมพูที่เท่าไหร่ แก ไม่เอาคันชมพูวิ่งเพราะว่าคันแดงไม่ได้ติดอยู่แล้ว รอ
มึนไอ้เหี้ยเนี่ย
เอารถมาปล่อยดิหนีหนี
ไอ้เบ้ไม่ไหวเล่นด้วย ไอ้เบิร์ดสุดแท็กมันทางตันนะมึงระวังด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เบิร์ดก็วิ่ง มันก็ยังวัยรุ่นอยู่มันก็วิ่งนะไอ้เมย์ก็ไม่วิ่งไม่ไหวก็เออให้รถดีกว่า ไม่เหนื่อย
มีคนตีเขานะ
ไอ้คุยโดน แต่ไม่น่าหาเรื่องไปทั่วเลย
เหี้ย
เฮ้ยแบงค์เร็วๆพี่เมย์มันโมโหจริงนะ
หกหกชักเจ็ดครับตลอหกหกชักเจ็ดครับเตรียมรถให้พร้อมเลยครับ นะครับรถมีสองคันนะครับ ว่าไม่มีใครดูเรา
ไปไปด้วยกันมา
ไปไหน ถ่ายรูปนี้ไปไหนอ่ะ ถ่ายเก็บไว้ไง
บอลรอลูกเลย
เอาอีกแล้ว
ต่อรุ่นนี้นะครับ
เป็นไง
ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยแม่งมึนจัดไอ้เหี้ย ไอ้บอสพาไปดูไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมันเจ็บอะไรบ้างโอ้โหไม่ได้หีมึนจัด
ตกใจ
มึนจัดไอ้เบิร์ดอะ
คนตีนกูไงสัตว์ไอ้เหี้ย เจ็บเลยไอ้เหี้ย
โอเคแค่นี้แหละ
ถ่ายติดด้วยเหรอ
เอ็ด
ใช่เหรอ
เออ
ไอสัตว์กวนตีนกูไงไอ้เหี้ยช้อนหน้าให้ไอสัตว์
เขารู้ดิกระแสเรามาถ่ายเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยวิดีโอนี้ก็ขึ้น
วิดีโออะไร
วิดีโอเนี่ย
มีแอดด้วยมีแอดด้วย บอกในแอดคืออะไร
เออไอสัตว์
โอเคแค่นี้แหละไอ้สัตว์
หางบัตรให้นะครับผม อ่า เสื้อออปชั่นนะครับเดี๋ยวผมจับหางบัตรนะฮะ อ่า เดี๋ยวได้ชูมือสูงสูง หนึ่งสองสาม ไม่ไม่ใช่ แหมข้างหลังเขาก็วืดกันหมดเลยมึงอ้าว เนื้ออ้าวเก้าสิบเก้าเก้าสิบแปด ยาวไปอ่ะ อ๋อหนึ่งสองสามอ่า ไกลๆหน่อยไกลๆแรงๆนิดนึงแรงๆนิดนึง บอกเลยอย่าชักว่าวเยอะ แหม ไปดูอะไรนะแคทเดวิลอะไรมาเนี่ยกูเห็นนะเออ เออ บอกแล้วไอ้เบิร์ดมึงไม่เคยชวนกูไปเลยเวลาไปดูอะไรบ้าง พรุ่งนี้ไม่ว่าง วันไหนก็ไม่ว่างนะบอกไว้ก่อนนะ เชื่ออ่ะ ไกลๆหน่อยไกลๆหน่อยด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อย เอ้าเอ้ย เอ้า One love.